ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาตัว
อันนั้นอยู่บน
ของเคสนะครับรุ่น KU สามหกหก นะครับเป็นรุ่นที่ใช้ไฟยี่สิบ
ใช่กลับตรงทาง
โวลต์นะครับเอาไปให้ช่างเขาใช้ดีไม่ดีเดี๋ยวถามผู้ใช้งานจริงในใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวไปติดตามดูนะครับว่าเวลาใช้งานแล้วตอบโจทย์ไหมมีประสิทธิภาพในการใช้งานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับ
ถูกแล้วแหละ
ครับตอนนี้ทีมงานของช่างโอ๊ตนะครับที่อยู่บางบัวทองนะครับซึ่งเขารับเหมาทำเกี่ยวกับกระจกนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างต่างๆนะครับเกี่ยวกับงานกระจกท่านใดสนใจก็ติดต่อไปทางช่างโอ๊ตได้นะครับเดี๋ยวใส่เบอร์ของช่างโอ๊ตไว้ให้ด้วยนะครับตอนนี้ทางช่างโอ๊ตเขากำลังจะเอากระจกเข้าไปติดตั้งประกอบให้นะครับ ชื่อช่างอะไรนะครับ
ช่างหลงครับ
ช่างหน่งนะใช้ตัวเคสตัวนี้แล้วคิดว่าตอบโจทย์ไหมในการที่จะเจาะจะขัด
เอ่อเครื่องมือตัวนี้ครับใช้งานดีเลยครับ
โอเคใช้งานดี
งานหนักงานเบาลองใช้มาแล้วก็โอเคเลย
อ่าก็คือไม่ต่างกับเครื่องรุ่นรุ่นก่อนที่เคยใช้มาประมาณ สองถึงสาม ปีตัวนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดมีงานรับเหมาต่อเติมนะครับสามารถติดต่อมา ทางช่องทางที่เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างของทีมงานสร้างเอกราชหรือทีมงานของช่างโหน่งนะครับหรือช่างวิทย์นะครับก็จะมีอยู่หลายช่างที่เป็นทีมงานของเขานะครับสามารถที่จะเรียกใช้บริการได้นะครับ